หลังจากเด็ดใบไปแล้วค่ะพี่น้องนี่ ก็ยังหลายอยู่ แต่ยายสมก็ปล่อยไว้ก่อน ยังบ่ได้ออกดอกเลยพี่น้องเอ้ยนี่ นี่ คักขนาด เพิ่งใส่ขี้หมูเมื่อวาน มื้อนี้ไปเก็บไปกินเลย <laughs> ก็อย่าขี้หมูผู้เจ้า แต่เฮาย้านพยาธิหรือย่านหยังก็ล้างจับดีเนาะ ถ้าเพื่อความมั่นใจก็ลวกกินค่ะ สินึ่งสิแกงสิผัดก็แล้วแต่ ผักปลอดสารพี่น้อง งามขี้หมูพี่น้อง โอ้ย ใส่หลาย วานนี้ยายสมใส่เบิด ทั่วสวนนี่สามกระสอบ ยังบ่ทั่วคักพี่น้อง พริก ยังประมาณ 10-20 ต้นนี่แหละค่ะ นี่ เบิ่งเอานี่ เต็มตะกร้าเลย ยายสมก็สิไปแจกญาติๆ กินค่ะพี่น้องนี่ คักแท้ๆ ใบขี้หมูเต็ม ไม่เป็นไร ขี้หมูเราเอง <laughs> แค่นี้แหละค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ ไก่กับพ่อไก่ เอาล้างขี้หมูออกก่อนพี่น้อง <laughs> แล้วค่อยเอาไปล้างอยู่บ้านอีกรอบนึง ล้างขี้หมูออกก่อน เมื่อวานใส่ขี้หมู มื้อนี้เก็บกินบาดนี้ เอา อย่าดอกขี้หมูเราเอง ล้างดีๆเนาะ หรือสิกิน สุกก็ดีพี่น้องจังบ่มีพยาธิปลอดภัยไว้ก่อน เอาย่านพยาธิเราก็ล้างดีๆเนาะล้างบ่ดีกะ ไข่พยาธิกะอาจมีเด้อพี่น้อง ล้างพอซ้ำซานี่แหละพี่น้อง พอบ่มีขี้หมู แบ่งปันกันกินไปแบ่งญาติกินน้ำค่ะ ญาติกินน้ำเบิ่งก่อนนี่ใบ ผักกาด ดอกผักกาดกวางตุ้ง กินต้นกินใบนะ ยามเพิ่นเป็นดอกก็โดนโดนกินคุ้มค่าพี่น้องเอ้ย เอาเม็ดพันธุ์แค่ยิบมือเดียวเอง เบิ่งดีกว่า บ่ล้างก็บ่ได้เลยเนาะขี้หมูอักลาก <laughs> ใส่มือวานนี่ บ่ได้ธรรมดา ไม่ธรรมดา มาล้างผักซอยยายสมด้วยค่ะ ล้างผักล้างผัก ผักชีมาแบ่งเอาไปกินกันมาเอาเด้อ ผักสดๆนี่ ปลอดสารงามขี้หมูสิบ่ให้งามได้ไดเนาะ ใส่แต่ละเทื่อรอบสวนเดี๋ยวนี้ค่ะ3 กระสอบบ่พอแล้วพี่น้อง3 กระสอบไม่พอยังบ่ได้ใส่อีกอยู่ เรือผักพริกยังใส่บ่ได้เบิดอยู่ นี่ ให้เพิ่นไปล้างเอาอีกนำ เบิ่งดอกว่าอุ้ยโคตรละงองละแงง อุ้ยหักเลย <laughs> กรอบกรอบ กรอบมากๆพี่น้องเลยพัก โทรศัพท์ก็อยากฮ้อนอยากก็อยาก ตะกุกตะกักอยู่พี่น้อง สงสัยข้อมูลอยากเต็มอีกแล้วล่ะ เต็มดูข้อมูลนี่ค่ะ ขี้หมูติดโอ้ยมันอยากออกได้ ติดกับใยแมงมุมเนาะ โอ้พัก โอ้ยเบิ่งดีกว่าเลยการงาม เอาไปใส่พัดน้ำ ผักซีนี่ก็ไปแกงอ้อมอุ้ยแซ่บ แกงอ้อมใส่หยังก็แซ่บ อันนี้ยายสมมักใส่พัดใส่แกง ใบหอมใบผักบัวบ้านเฮานะ เสียงก็ยังบ่ได้ปกติอยู่พี่น้องตั้งแต่ เป็นไข้พุ่นแหละ ล้างไป แล้วก็จะไปล้างอีกรอบนึง ยายสมล้างใส่ยักเหงาอยู่หั่นแหละ <laughs> มือนัก ผักอีตู้นี่ก็เก็บต้นเก่าต้นใหม่ยังไม่ได้เก็บนะคะ ต้นไม้ก็ยังแพงอยู่ ใบเพิ่นก็อยากติดเชื้อราเป็นเหลืองๆอยู่ เดี๋ยวน้ำขี้เถ้าหดเรื่อยๆก็พอซ้ำซาอยู่พี่น้องก็ไข่เติบดีกว่าบ่ได้ใส่หยังเนาะ เฮากินเองเด้อค่ะ เฮาก็ปลอดสารนี่นะ อันใด ไผมีเวลาก็ไล่แมลงยามหัวแลงนี่แหละก็ได้การ ไล่ได้มันบ่ได้ฆ่าเนาะ นี่ค่ะ ไล่ดุไล่ดุเบิ่งอ้าว อู้ เอาอีกแล้ว อู้ย ตัวช่วย ตัวช่วย แค่นี้แหละพี่น้อง ยายสมก็สิล้างผักไปเรื่อยๆ จะล้างอะไรได้เนาะ ขี้หมู ใส่ขี้หมูเมื่อวาน วันนี้เก็บกิน อู้ย คักค่ะ แซ่บคือเก่า โอ้ย ประวัติศาสตร์ เพิ่นได้ขี้หมูใส่ผัก งามโพดโพอโล <laughs> อโลซ่า เอ้ย โอ้โห งามโพดโพ หมากโม หมากแตง หมากโมก็บ่ได้งามเด้อ หมากแตงคือกันนะ โพดโพ หมากโม หมากแตง เขาว่า เออ งามโพดโพ หมากโม หมากแตง ไล่ไปตึกเด้อว่าเอาเลย เอ้ย ไปกองเก่งเท่ง ใบเหลืองๆให้ไก่ อันขี้เหร่ขี้เหร่ให้ไก่ แม่นเพิ่นขายสิ โอ้ย อันขี้เหร่ขี้เหร่ไว้กิน เออ เป็นอย่างนั้นแหละ ขี้เหร่ขี้เหร่ไว้กิน อันสวยๆอะขายได้แต่ก่อนนะ ก็ยังคือกันพี่น้อง เดี๋ยวนี้คือกันเลย พริกตึกมา ถ้ามีนะ ผักงามๆนะ โอ้ย ขายเพิ่น ยังเสียเครดิต <laughs> อันขี้เหร่เรากิน ผักก็เหมือนกันแหละ โอ้ย เอาไปหั่นแกงก็ได้เนาะ ผัดกินก็ได้ ปั่นไก่กินนำเนี่ย อันนี้มันหัก เหี่ยวๆ แบบนี้ เอาหักไป เอา กรอบเนาะ ตัวใดก็ อุ๊ย ก้านเข้าผัดคักเนาะ ลวก โอ้ย งามงามงาม งามจริงๆ ขี้หมู ขี้หมู ล้างขี้หมู ก้านเบิ่งก่อน ก้าน ขี้หมูนี่ฉีกออกไปนี่ เดี๋ยวใส่ขี้หมูบ่ได้ส่วนได้ ยายสมใส่ โปะใส่ตายเป็นตาย บ่คือขี้งัวดอกค่ะ ถ้าใส่ขี้งัวน่ะโอ้ยเพิ่นอยากคางเหลืองเด้เค็มหลาย ขี้หมูนี่ค่ะ งามไว จืด จืดเร็ว ขี้หมู ปั่นไก่กินเนี่ย แบ่งปันญาตินำ โอ้โห เยอะแยะเลย ว้าย ว้าวล้าง ติดตามมัน โอ้ย ก็ไก่ มากินนี่อะ เอาคืน การสวยๆนี่ซื้อ จังใดก็ขอบคุณทุกการรับชมด้วยพี่น้อง ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ยายสมเกษตรบ้านๆ <laughs> เฮ็ดไปเรื่อยๆนี่แหละพี่น้องปลูกผักกินเอง นอกจากปลูกผลหมากรากไม้นะคะก็ปลูกกิน ประหยัดอหลีพี่น้องบ่ได้ซื้อผักนี่ ไปตลาดนี่บ่มีการซื้อผักเลย หน้าฝนคือกัน ถึงซื้อก็น้อยนิดแบบนี้ โอ้ย เบิ่งไป นึ่งใส่ปลาก็แซ่บนะพี่น้อง ใส่ไก่ นึ่งใส่ปลากินก็อร่อย ยายสมมักกินก้าน ก้านแซ่บ ใบก็แซ่บ ใบอ่อน ปีกายนี่บ่ได้ขี้หมูใส่ ได้ใส่แต่ขี้งัวกับน้ำหมัก โอ้ย เอาไปเอา ปลูกบ่ได้หลาย คือสร้างมากระดักกระดอ ปลูกห่างๆ กอใหญ่ ต้นใหญ่ ผักกาดซอยก็คือกัน ต้นใหญ่ หนอนเฮาก็เบิ่งง่ายพี่น้อง เพราะว่ามันบ่หลาย บ่หลายต้นเนาะ ถ้าหลายต้นคือปีที่แล้วนะ โอ้ย ยายสมปล่อยเลย บ่ได้กินผักเลย ยายสม หลายเกิน เอาให้มันคุ้มนะ ล้างเอาให้หมดนะ แบ่งกันหลายคน <laughs> ว่าสิเศร้ายังเรื่อยๆอยู่พี่น้องล้างผัก ยังเบิ่งนะว่านี่ๆๆๆเบิ่งนะเจ้ากู ขาจนพูน พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งนำกันนี่ คักๆบ่ได้เคยปลูกผักงามแบบนี้จักเทื่อ หนอนบ่นี่ขนาดนั้น เอา ก้านแบบนี้ก็คักเสียดาย โอ้ ขี้หมูล้างพอสำซา แบ่งขึ้น แล้วแต่เพิ่นสิไปเฮ็ดแบบใดกันเนาะ แบ่งปันกันกิน มันบ่หลายพอสิได้ขายเด้อพี่น้องเพราะว่ายายสมก็ปลูกแค่ยิบมือเดียวเนาะ แต่ว่า เหลือกินก็แบ่งญาติแบบนี้ บ่หลายพอสิได้ขายค่ะ กระเทินว่าภาษาบ้านๆนี่คือ กระเทิน นี่ โอ้ยเรียบร้อยนี่ ล้างก็ไคแน่เนาะ นี่รถเป็นขี้แกบ <laughs> ขี้ห้ำบ่แม่นขี้แกบขี้รำ รำขี้หมู หมูแม่พันธุ์เนาะ กินรำ โอ้ย ก็ไปล้างอีกรอบนึงพี่น้อง อันนี้น้ำบ่แห้งเพราะว่าหยัง ค่ำเลยพี่น้อง 4 โมงกว่าแล้วนะเวลาตอนนี้ น้ำบ่ไหลแล้ว สวัสดีค่ะพี่น้อง